สวัสดีครับ เราก็สู่ช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผม พามาดูชมพู่ฝนตกนะครับ <coughs> ใส่ขี้งัวไปแล้วนะครับผม ขี้งัว ตัวนี้มันแตกเต็มเลยครับตัดยอดนะครับแตก ขึ้นมาเต็มเลยครับผม เต็มครับ
ถ่ายคลิปอีกแล้วเหรอพ่อ
ครับ ขี้งัวโรยไปแล้วจังๆ แอปเปิลครับแอปเปิล แอปเปิล
<laughs>
ต้นเล็กอยู่เลยมีอีก น้ำท่วมนะครับผม
น้ำท่วมเป็นหล่องเลย
มะเขือก็
พ่อดิปีมันตกมันเนี่ยดิปีตกนี่
ดีปี เป็นน้ำเลยนะครับผม น้ำท่วมซะแล้ว
น้ำเน่าเลย ต้นดิปีไปหมดแล้วพ่อ
นี่ครับแตกออกมาเยอะเลยครับ นี่แบบตุ่มตอนนะครับแตกเต็มเลยตอนนี้ปลูกมาก่อนนะครับ สองต้นนี้พร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกัน ตุ่มต้นเหมือนกัน ดีกว่านู้นอีก นี่ ดูเริ่มแตกแล้วนะครับ ที่กิ่งครับ เริ่มแตกโอ้แตกยาวนะครับ ยาวนะครับแตก นี่ก็เริ่มแล้วนะครับ
พ่อ มากินใบคนโพด้วยเดี๋ยวนี้
แต่แตกทีนี้ไว้ลูกเลยนะครับถ้าออกดอกทีนี้ เก็บลูกเลยนะครับอันนี้ ตัวนี้
ก็ไปได้
นี่ต้นเหมือนกันแต่ว่าปลูกหลังนะครับ ปลูกหลังนู้นนะครับ สั่งมาพร้อมกันแต่ว่าปลูกหลังนะครับ ของต้นนี้ นี่แบบทาบกิ่งนะครับสั่งมาหลังนะครับ แมลงเยอะ ที่ซ่อนของแมลงเยอะจริงๆ
ป้า ตอนแรกกิน
ครับผมโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ตอนแรก